ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ตอนนี้ขบวนก็ได้เข้ามา
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะกล่าว
และโฆษกก็ได้
ได้ขอขอบคุณ
นับว่าเป็นกฐินเป็นมหากฐินที่ยิ่งใหญ่นะครับ เราจะเตรียมมาเป็นปีๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย เทศกาลก็สุดท้ายแล้วเพราะว่าขึ้นที่เที่ยงค่ำเดือนสิบสอง ถือว่าเป็นมหากฐินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายก็เป็นกิจกรรมที่ทอดกฐินทำบุญเสร็จนะครับ เย็นนี้อย่าลืมนะครับ เราก็มีที่นี้นะครับ นับว่าเป็นบุญกุศลนะครับ บางท่านอาจจะไม่มีความพร้อมเรื่องกระทงนะครับ ทางคณะกรรมการที่วัดก็พอมีบริจาคให้นะครับ ท่านก็มา อยู่ข้างเคียงก็ขอให้ เลือกที่สะดวกนะครับ ส่วนภายใน พิธีแห่งนี้นะครับตรงมุมข้างหน้าวิหารคต ก็มีที่รองรับท่านประธานพร้อมกับคณะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านก็พอมีที่ว่างนะครับสำหรับท่านที่ถือต้นดอกไม้เงินอยู่ก็ได้โปรดถือไว้ก่อนนะครับท่านอย่าเพิ่งวางนะครับหรือถ้าท่านวางแล้วท่านก็จะต้องได้นำของท่านนั่นแหละครับเพื่อถวายพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกฐินมหากฐินที่ยิ่งใหญ่นะคะที่ทางพุทธศาสนิกชนนะคะซึ่งวันนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยท่านประธานในพิธีนั่นก็คือท่านนายอำเภอเรืองวิทย์ถนอมแสงนะคะท่านนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะท่านนำข้าราชการทหารตำรวจมาร่วมพิธีในวันนี้
ใครขอขอบคุณนายกเทศมนตรีตำบลสีแก้วนางเก้ยกิจบุริมาศพร้อมกับคณะผู้บริหาร เทศบาลตำบลสีแก้วณโอกาสนี้ด้วยครับท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยเพื่อองค์มหากฐินในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงจะเข้าสู่ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
วิหารครบ ค่ะ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับขอได้จัดเตรียมเคลียร์พื้นที่นิดหน่อยจากนั้นก็จึงจะเข้าค่อยสู่พิธีการเป็นลำดับต่อไปครับ
ค่ะ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย